เคยสงสัยไหมครับ อยากเริ่มลงทุนหุ้น แต่พอเปิดแอปมาเจอทั้งกองทุนรวม ETF แล้วยังมีหุ้นรายตัวอีกเป็นร้อย อันนั้นเขาก็ว่าดี อันนี้เขาก็ว่ารวย แล้วสรุปคนอย่างเราที่เพิ่งเริ่มต้น มีเงินไม่เยอะ หรือมีเวลาไม่มาก ควรเลือกทางไหนกันแน่ วันนี้ผมจะมาแบไต๋ให้ฟังแบบเพื่อนคุยกันครับ ว่าระหว่างให้มืออาชีพดูแล กับลุยเองนักเลงพอ แบบไหนจะคุ้มค่าและเหมาะกับคุณที่สุดในระยะยาว ดูคลิปนี้จบ คุณจะเลือกทางเดินการเงินของตัวเองได้ทันที ไม่ต้องงมเองให้เสียเวลาครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า 3 อย่างนี้มันคืออะไร ผมขอเปรียบเทียบกับการกินข้าวนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ 1. กองทุนรวม Mutual Fund เหมือนเราไปกินข้าวราดแกงครับ เราแค่บอกแม่ค้าว่าอยากได้แกงส้มกับไข่ดาว แม่ค้า ซึ่งก็คือผู้จัดการกองทุน จะเป็นคนตักให้ จัดสัดส่วนให้เสร็จสรรพ เราแค่จ่ายเงินแล้วรอรับผลตอบแทน อิ่ม ข้อดีคือสะดวก ไม่ต้องล้างจานเอง แต่เราเลือกไม่ได้นะ ว่าไข่ดาวต้องสุกแค่ไหน เพราะเขาทำมาเป็นมาตรฐานแล้ว 2. ETF Exchange Traded Fund อันนี้เหมือนบุฟเฟ่ต์ในห้างครับ มันคือกองทุนรวมนั่นแหละ แต่มีความพิเศษตรงที่เราสามารถเดินไปซื้อขายที่เคาน์เตอร์ได้ตลอดเวลา เหมือนหุ้นรายตัว ค่าธรรมเนียมมักจะถูกกว่าข้าวราดแกงนิดหน่อย เพราะเขามักจะจัดเซตตามดัชนี เช่น เซต50 ไม่ต้องใช้เชฟฝีมือเทพมาปรุงใหม่ทุกวัน 3. ซื้อหุ้นเอง Individual Stocks อันนี้คือเข้าครัวทำเองเลยครับ คุณต้องไปตลาด เลือกซื้อผัก ซื้อเนื้อ วิเคราะห์หุ้น มาปรุงเอง ข้อดีคือคุณคุมรสชาติได้ 100%อยากใส่พริกเยอะหรือน้อยตามใจชอบ ถ้าทำอร่อย เลือกหุ้นถูกตัว ก็ฟินกว่าใคร แต่ถ้าทำไม่ หุ้นตก ก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับ แถมเสียเวลาเตรียมของนานด้วย ทุกท่านมองบนจอนะครับ กองทุนรวม มีคนดูแล สะดวก ค่าธรรมเนียมกลางๆ ETF มีคนดูแล ตามดัชนี ซื้อขายเร็ว ค่าธรรมเนียมต่ำ ซื้อหุ้นเอง ดูแลเอง ใช้เวลาสูง ไม่มีค่าธรรมเนียมจัดการ เสียแค่ค่าคอมมิชชั่น มาดูชีวิตจริงกันบ้างครับ ผมยกตัวอย่างสองเพื่อนรัก น้องมีน้อย กับพี่พอมี เคสที่ 1 น้องมีน้อย งบ 1,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน น้องมีน้อยทำงานประจำยุ่งมาก แต่อยากออมเงินให้งอกเงย ถ้าไปซื้อหุ้นเอง 1,000 บาท อาจจะซื้อหุ้นใหญ่ ๆ ได้ไม่กี่หุ้น หรือบางตัวซื้อไม่ได้เลย เพราะขั้นต่ำ100 หุ้นมันแพงไป ทางเลือกที่คุ้มที่สุดคือ กองทุนรวมหรือ ETF ครับ เพราะเงิน 1,000 บาทของคุณจะถูกนำไปกระจายซื้อหุ้น 50-100 ตัวทันที เหมือนซื้อข้าวกล่องที่มีสารอาหารครบในราคาประหยัดครับ เคสที่ 2 พี่พอมี งบ 50,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นไป พี่พอมีเริ่มมีเงินก้อน และมีเวลาอ่านข่าวเศรษฐกิจบ้าง พี่พอมีสามารถใช้กลยุทธ์ Core และ Satellite ได้ครับ คือเอาเงิน 70-80% ไปลงใน ETF หรือกองทุนดัชนีเป็นฐานที่มั่น Core เพื่อความปลอดภัย ส่วนอีก 20-30% ลองเอามาซื้อหุ้นเอง Satellite ในบริษัทที่พี่พอมีชอบจริง ๆ เช่น หุ้นห้างที่ไปบ่อยๆ หรือหุ้นธนาคารที่ใช้ประจำ เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไรที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดครับ เอาล่ะ ใครพร้อมเริ่มแล้ว หยิบกระดาษมาติ๊กตามผม 7 ข้อนี้ครับ 1. เป้าหมายคืออะไร เกษียณ ซื้อบ้าน หรือแค่อยากลอง 2. รับความเสี่ยงได้แค่ไหน ถ้ายอดเงินหายไป 20%ในวันเดียว นอนหลับไหม 3. มีเวลาให้มันวันละกี่นาที ถ้าไม่มีเวลาเลย ไปกองทุนเถอะครับ 4. เงินก้อนนี้เย็นพอไหม ต้องเป็นเงินที่ไม่ใช้ใน 3-5 ปีข้างหน้า 5. เข้าใจค่าธรรมเนียมหรือยัง เช็ค expense ratio ของกองทุนด้วยนะ 6. มีบัญชีหุ้นหรือยัง ถ้ายังไปเปิดแอปธนาคารที่คุณมีอยู่ได้เลย เดี๋ยวนี้ง่ายมาก 7. แผนสำรองคืออะไร ถ้าตลาดหมีมาจะซื้อเพิ่มหรือจะถือเฉยๆ ต้องตอบตัวเองให้ได้ มือใหม่มักจะตกหลุมพรางเดิมๆ 5 อย่างนี้ครับ ฟังไว้จะได้ไม่เจ็บตัว 1. ซื้อตามเขาเล่าว่า เพื่อนบอกตัวนี้ดี กองนี้เด็ด เลยจัดเต็ม สุดท้าย เขารอด แต่เราร่วง 2. ลืมดูค่าธรรมเนียม บางกองเก็บค่าตั๋งแพงมาก ผ่านไป 10 ปีกำไรหายไปเกือบครึ่งเพราะค่าธรรมเนียมเนี่ยแหละ 3. All in ในหุ้นตัวเดียว มั่นใจมากว่าบริษัทนี้รุ่งแน่ พอเกิดเหตุไม่คาดฝัน เงินหายวับ อย่าลืมกระจายความเสี่ยงนะครับ 4. Panic Sell เห็นกราฟแดงปุ๊บ รีบขายปั๊บ ทั้งที่พื้นฐานบริษัทไม่ได้เปลี่ยน สุดท้ายขายที่จุดต่ำสุด แล้วมันก็เด้งใส่หน้า 5. ขาดวินัย ลงทุนแค่เดือน 2 เดือน พอตลาดนิ่งก็เลิก การลงทุนคือมาราธอนครับ ไม่ใช่วิ่ง100 เมตร รวบรวมมาจากคอมเมนต์ที่ถามกันบ่อยที่สุดครับ คำถามที่ 1 เงิน 1,000 บาท เริ่มซื้อหุ้นเองได้ไหม ตอบ ได้ครับ เดี๋ยวนี้มี Odd Lot หรือบางแอปซื้อเป็นเศษหุ้นได้ แต่แนะนำ ETF จะคุ้มค่าธรรมเนียมกว่าครับ คำถามที่ 2 กองทุนรวมกับ ETF อันไหนกำไรเยอะกว่า ตอบ อยู่ที่นโยบายครับ ถ้ากองทุน Active เลือกหุ้นเก่งๆ อาจชนะ ETF แต่สถิติระยะยาว ETF มักจะชนะ เพราะค่าธรรมเนียมถูกกว่าครับ คำถามที่ 3 ซื้อหุ้นเองรวยเร็วกว่าจริงไหม ตอบ มีโอกาสครับ แต่ก็มีโอกาสจนเร็วกว่าเช่นกัน ถ้าเลือกผิดตัว ความเสี่ยงสูงกว่ากองทุนเยอะครับ คำถามที่ 4 ปันผลจากกองทุน vs ปันผลจากหุ้นต่างกันยังไง ตอบ หุ้นจ่ายตรงเข้าบัญชีเรา เสียภาษี 10%ส่วนกองทุนมีทั้งแบบจ่ายปันผล และสะสมมูลค่า ไม่จ่ายแต่เอาไปลงทุนต่อ เลือกตามความชอบครับ คำถามที่ 5 ต้องเปิดพอร์ตที่ไหนดี ตอบ ธนาคารสีไหนก็ได้ที่คุณใช้แอปอยู่ สะดวกที่สุดครับ ค่าคอมมิชชั่นเดี๋ยวนี้ไม่ต่างกันมาก คำถามที่ 6 กองทุนมีโอกาสเจ็บหนักไหม ตอบ มีครับ ถ้าตลาดหุ้นโลกพัง กองทุนก็ลงตาม แต่มันจะไม่เป็นศูนย์เหมือนหุ้นรายตัวที่บริษัทล้มละลายครับ คำถามที่ 7 เลือกหุ้นตัวแรกยังไงดี ตอบ มองรอบตัวครับ สินค้าอะไรที่เราใช้ทุกวัน ขาดไม่ได้ และเขามีกำไรสม่ำเสมอ เริ่มจากตรงนั้นครับ คำถามที่ 8 ทำไมต้องกระจายความเสี่ยง ตอบ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตครับ การกระจายคือการซื้อประกัน ให้พอร์ตเราไม่พังพินาศในคราวเดียว สรุปสั้นๆ นะครับ ถ้าคุณไม่มีเวลา ไม่อยากคิดเยอะ กองทุนรวมหรือ ETF คือคำตอบที่ใช่ที่สุด แต่ถ้าคุณหลงใหลในธุรกิจ อยากคุมชะตาชีวิตเอง ซื้อหุ้นเอง ก็เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เลือกอะไร แต่คือเริ่มเมื่อไหร่ต่างหากครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวเพื่อนคุยแบบนี้ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้ครับ แค่ลองเอาความรู้ในวันนี้ไปเริ่มวางแผนการเงินของตัวเองดูสักนิด ผมก็ดีใจมากแล้ว หรือถ้าใครมีคำถามอะไร พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาช่วยตอบครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ